อ๋อเขาเติมทีเดียวครบเลยเหรอพี่
<laughs> สายเปย์นะสายเติมอ้ำสายเติม
เจอบอลดีกว่าอยากได้แค่เสื้อตัวเดียวพอได้เสื้อแล้วไม่เอาเงิน เติมเพื่อเอาเสื้อแค่ตัวเดียวแล้วก็ไม่เอาเงินไอ้เสื้อเขียวๆอ่ะ <laughs> ผมละงง พอกันนะมั้ง
กับอะไรนะกับท่าเต้นใหม่ๆมานะ
อ้ำจัดหมดอะ
อัพเสร็จอัพก่อนเลยอะ เปิดซิงก่อนเลย
โอ้พี่หนึ่งต้องครบเซตขนาดนั้นเลยเหรอ บ้าเหอะเนี่ย ดูข้างๆมีนกด้วย เนี่ยบางคนใส่ชุดไดโนเสาร์แล้วอ่ะ
ก็เบนซ์ไงเบนซ์เพิ่งถอดไปเมื่อกี้นี้
อยากโดนยิงก็ใส่มาเลย
ของมาใหม่ก็ใส่มาเลย
อืม
เหมือนไอชุดสีชมพูใช่ไหม
หรือไม่ก็สักเกมหนึ่ง
โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้ว2 ซีซั่นแล้วไม่ได้เล่น
อ๋อมันเอาจอปิงขึ้นไปไว้ข้างบน
ผมไม่ได้ อ๋ออ๋อ เป็นสีขาวนะรอบนี้
โอ้คิดถึงแมปนี้จัง เล็กกว่าเดิมเยอะ
ชื่อแบบอะไรแล้ววะ
หรือเท่าเดิม เท่าเดิมอ่ะ
อะไรนะแมทไม่แมทอะไรนะ
แมปครับ
ภาคเดิม
เท่าเดิมเนอะนี่ไอ้ตรงใต้จรวดว่าที่มีปืนเดี๋ยวผมจำไม่ผิดนะ แล้วถ้ำที่มันทะลุเข้าไปได้มันเอาออกไปป่ะพี่ ที่เอารถชนเข้าไปตึ้ม
ที่อยู่แถว
เขาอะพี่ ที่เก็บปืนเสร็จออกมาโดนดักแล้วยิงตายง่าย
ไปบ้านเดิมไหม
ตอนนี้
ไปนั่นน่ะ
น่าจะยังอยู่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมาร์ค3
ไม่ไปบ้านเดิมนะ นี่ไหมเปิดซิงเปิดซิงหน่อยเปิดซิงหน่อยตรงนี้
แฟนโนแลนด์สักอันดู โอเค
ๆมันกดดู quest ยังไงอะพี่ เฮ้ยตายห่าแล้วฟิวออยแผ่นมาเร็วจะโดดแล้วแม่งยังเป็นของออคอบิวตี้อยู่ยังไม่เปลี่ยนเป็น PUBG ชิบหายไปเล่นว่าแล้วไม่กดปุ่มแม่งไม่ไปวะ
ทำไมเกมไม่เริ่มสักทีวะมี 39คนเองอะ
เออ
มันไปโดด ดูโอหรือคนเดียวไปทำ quest วะพี่ อ่ะเสร็จละ
ก็คือ คนยังไม่รู้ว่าเซิร์ฟเปิด
อืม
พวกที่อยู่นี่คือพวกบ้าเหิน
อ๋อ
พวกติดเกม
ต้องบันทึกวิดีโอไว้นะเนี่ย
เมื่อไหร่เซิร์ฟจะเปิดมา
ยื่นไกลแน่นอนแล้วรอบ
ไม่บางคนเขากำลังอัปเดตอยู่ไงแต่ยังไม่ได้เล่นไง
50แล้วพี่
ยังไม่ถึง2 ทีเลยก็ได้ไป
<laughs> พี่เบนซ์มันปีนเสาได้ด้วยดูดิ
เอาครับอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยว
ไหนใครบอกว่าหิมะหายไป90%ขาว ขาวจั๊วะ
บางพื้นที่ไง
เข้า
นับแล้ววะ
เข้ากับ
นับแล้วพี่โอ้ย81ไม่เยอะไม่น้อยนะ
เฮ้ยไม่แล้ว90แล้ว93
สรุป100
100เอา100จริงอ่ะ
คนก็มุ่งตรงมาแบบนี้ทั้งนั้น
ไปไหนเรา ไปลงวายไหม
ต้องไปที่แบบ คือแมปนี้ในหนึ่งตารางมันไกลมากว่ะครับพี่ถ้าวิ่งอ่ะ โอ้โหไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็ตายวงอยู่นะแบบนี้ก็
มันใหญ่อะพี่ เราลง
ไปไหนไปไหนถามไป
เปิดประเดิมด้วยความมันนะพี่
ตาลายชิบหายเลยเปิด
<laughs> ชุดประสาท วิลล่าเหรอพี่เอาไงดีมากันเลย
นี่ไปดูไดโนแลนด์เนี่ย
โอ้ไปในไดโนเสาร์
แมปตาลายแปลกๆนะ
ผมชอบหิมะไหม
อ๋อหมายถึงว่าพื้นที่สี
เปลี่ยนตา
อืมเยอะ
โดยเฉพาะสีขาวมันมองเห็นคนกันชัดเกินไปนะ
แล้วกินลี่สูตรแมปนี้ยังเป็นสีขาวไหมเนี่ย แล้วพวกใส่สีขาวไปตรงสีดินเปล่าๆอ่ะเด่นเลยอะ
โอ้โหไม่ต้องถามเลยอะ <laughs>
<laughs>
ตรงนี้ไม่ต้องถามเลยไดโนแลนด์เนี่ย
โอ้มากันเต็มเลยอะพี่
คนเดียว ไป
นั่นรถไฟลงเลยจุ๊บลงรถไฟเลย รถไฟมันไปถึงไหนวะ
ไฟอยู่ไหนวะพี่
นี่ไงรถไฟอยู่ใต้ตีนพี่เนี่ยเห็นป่ะมันวิ่งอยู่อะ
เอารถไฟเลยอ่ะ
เออไปดิ จุ๊บไปเลยผมหาปืนก่อน
รถไฟเลยนะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมตามไป
เนี่ยมีคนจะคิดลงรถไฟเหมือนกัน
โอ้มีคนลงรถไฟแล้ววะ แต่ว่าพลาด <laughs>
ไม่มีไม่มีมันลงไม่ได้มันลงบ้าน นี่ดูโปเขาลงกันไอ้หนุ่มนี่เกือบตก พี่ไม่มีหาอะไรเลยบนรถไฟ
ใช่เหรอ
โอ้พี่โดนหลอกเฮ้ยเดี๋ยวมันโดดลงได้อยู่ มีของมีของ
ทำไมตัวละครเดินช้าๆวะ
ตายผม
พี่แล้วทำไมมีผมคนเดียวอ่ะ
ว่าไง เฮ้ยมาถึงได้บวก 3แล้วว่ะ
ฮัลโหล เฮ้ยทำไมมันกลายเป็นกดค้างเพื่อเปลี่ยนกระสุนน่ะ
มันไปตั้งอะไรมันปะล่ะ
โหพี่เบนซ์ไม่มีปืนเลยบนรถโหเหมือนโดนหลอกอ่ะมาคนเดียว
มันมีไว้สำหรับโดยสารอย่างเดียวหรือเปล่า
อ้าวรถไฟจอดทำเหี้ยอะไรล่ะกูลงนะ <laughs> ไม่มีปืนเลย
มาถึงได้บวก3ว่ะ อะไรนะไอ้เมื่อกี้ใครพูดว่าอะไรละ
โอ้โหผมตายแน่นอนอ่ะ มันย้อนกลับไปสถานีเดิมอ่ะพี่ ผมไม่มีปืนเลยอ่ะ เรียบร้อย
มันดูเงียบๆจังวะ แตกหนึ่ง
พี่มันขับรถไล่รถไฟผมอ่ะ โอ้
วิ่งไม่ระวัง
เอ้าเก็บลูกปืนไปลูกปืนหายไปไหนวะ
โดดรถไฟนี่ดาวไหมเนี่ย
ไม่รู้เลยอะผมวิ่งไปวิ่งมามันย้อนกลับแล้วพี่
วิ่งไปซ้ายไปขวา
เออได้ยินเสียงรถไฟมาแล้วปะ
พี่หนึ่งมารับทีมีคนมา พี่หนึ่งตายแล้วเหรอ
เด็ด
อยู่แถวเนี้ยหลงอยู่เนี่ย
พี่มันไม่จอดอ่ะ จอดปะวะ โอ้โหแล้วจอดในโดปาร์คกูจะรอดไหมเนี่ย
อยู่กันในอยู่ในโนไปหาปืนไปจุกไปมันไม่มีปืนเลยวะ
ใช่ครับ
อ๋อเฮ้ยรถไฟนี่มันมีเส้นมันต้องมีวิ่งรอบเมืองได้ด้วยเนี่ยดูรางรถไฟมันในนี่นี่หว่า
เด็ดข้างในเด็ด
ไม่รู้หลงอยู่อ่ะจุกมา
อ๋อเดี๋ยวฮับจะมาจอดตรงนี้มั้ง
ไม่แล้วเมื่อกี้เราตกลงกันว่าลงรถไฟไหมไม่มีใครลงเลยโอ้โหเหงาเลย
เด็ดพี่คาเด็ด
อะไรจุก
พี่คา
แถวนี้คนฟาร์มหมดแล้วปะ
เฮ้ยตรงนี้ตรงข้างในเนี่ย
ไหนวะในถ้ำอุโมงค์นี่เหรอ
ใช่เข้ามาหาเราตรงเนี้ย
M4
นี่ไงขบวนนี้ออกแล้ว
ไม่ไปแล้วเข็ด
โอ้ ดีโฟเต็มเลย
เนี่ยมา
ยังไม่ได้เที่ยวไดโนพาร์คเลยตาย
มาพี่หนึ่งเดี๋ยวฮัทพาทัวร์เองพี่
แต่ มีความรู้สึกว่าดูพวกเขาเรียกว่าอะไรวะ texture มันดู
เด่นเด่นเด่นขึ้นมาเด่น
ภาพมันดูโอเคขึ้นป่ะ
ดูเลี่ยน
ข้างหน้าอาร์ตมีตัวมา
มันดู มันดูอุ่นตาอุ่นตาขึ้นพี่โอ้พี่อยู่กับผมไกลมากเลยนะ
เออเห็นแล้วไกลไกลไกล
มันเนียนแต่รายละเอียดไม่มีดูหลังคาดิมันไม่มี ราง หลังคามันมีร่องไม่มีอะไร ดูดิพื้นมันไม่มีมิติ
หาเข้าบ้านดีกว่า
มันแค่
บ้านข้างหน้าเรามีตัวนะ
ถ้าเป็นคอมก็คง very low อ่ะ
มันรู้สึกวิ่งช้าๆไหม จุก
อืม
วิ่งเร็วรู้สึกแม่งไม่ค่อยวิ่งด้วย
ทุเรศอ่ะพี่มันผมต้องไปตั้งค่าว่ะแม่งต้องเติมกระสุนต้องกดสี่เหลี่ยมค้าง
อ้าวแล้วปกติกดอะไรอ่ะ
ยิงแล้วมันก็เปลี่ยนเลยพี่
อ้าวปกติถ้ายิงมันก็เปลี่ยนไงเราก็ตั้งเป็นอัตโนมัติไง
วันมาผมแล้ว
ไม่เห็นเลยวะตาลายอยู่
มาดิไอ้สัตว์
อ้อมแล้ว
มันจุกไป หลอนหมดแล้วเนี่ย ตาลายนะปวดหัวเลยวะ
เห็นนะจ๊ะ อ้าวชิบหายเลือดหมด
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยหมดแล้วลูก <laughs> โดนอีเป็ดยิงตายเลย <laughs> เมื่อกี้แม่งเจอ drop shot งงไปดิ <laughs> ยิงไม่โดน เดี๋ยวนะมันต้องไปตั้ง การตั้งค่าการเล่น
จุกจุกอยู่หน้าผมอยู่หน้าผม
มัน
นั่นแหละทำมีทั้งสองฝั่งนั่นแหละ
นี่ไง
ไปทางไหนมั้งไปคนละทางก็ดีอยู่แล้ว อ้อม
ไม่ซ้ำกูเลยเหรอ
ยิงใครวะ อ๋อนี่ไง เฮ้ยยิงยากแล้ว
ว้าว
อะไร
ไม่ดีใจเหรอ
ขวาพี่จุ๊บขวามีตัวขวา
อะไรคะ
เรามาไม่ดีใจ
ขวา
แป๊บ
เหรอ
ในนั้นอ่ะมีนะระวังนะ
หนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เฮ้ย
อ้อมมาแล้ว หลังเข้าพี่ อยู่ตรงบ้านสีเขียวๆอ่ะ
ปลาติดตัว
ปาติโท เฮ้ยลูกดีอ่ะ
มันตาลายยังไงไม่รู้นะ
เฮ้ยผมว่ามันก็ได้อยู่นะแต่ดูภาพมันละมุนขึ้นอ่ะ ไม่น่ากลัวเลยเนาะ
บอกแล้วเป็นหนึ่งอย่าไปเล่นคอออฟเห็นไหมเสียศูนย์เลย
กลับมาแม่งเสีย
แต่ผมมานะ
ดีใจไหม
ศูนย์
พี่
เรามา
ฮะ
คิดถึงเราไหมเราไม่อยู่
การ
ค่ะค่ะ
ดีใจไหมเรามา
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปอีกนะ
พูดเสียงดังดิ
ตัวเองไม่ใช่ดีใจเบอร์
ขึ้นปืนนี่ เล่นน้ำมาเดี๋ยวหลับลาวเลย ฆ่าศัตรูด้วย MP5K ปืนอะไรวะ MP5K วะ ดาเซียดาเซีย คนมันอัปเดตเยอะป่ะวะเกมอะไรกระตุกกึกกักกึกกักเลย
เราไปเล่นคออฟ
ใช่ไหม
ความ frame rate มันตกมันไม่ใช่30นิ่งมันแบบมันสวิงอยู่ราวๆ20 ถึง 30มันต่ำมาก frame rate Call of มันตกยังไงมันก็ยังลื่นอยู่มันอาจจะไม่60มันอาจจะลงมา40 50มันก็ยังไม่เป็นแบบนั้นพอเรามาตาเรามันชินกับ Call of ต้องมาปรับ พักหนึ่ง
เบน
แป๊บแป๊บ รีบเหรอ
นี่
รีบนั่งรถไฟเลย
บอกเขาลงขึ้นมาเขาตั้งรถไฟเป็น
<laughs> ใครโดนหลอกไปขึ้นรถไฟเมื่อกี้ปะ
ยาแก้ไขทั้งหมด4อัน รายสัปดาห์ ทำรายวันก่อนเนอะเอาชีวิตรอด รวมให้ได้30 นาทีเหมือนกันว่าพี่ quest หรือมันเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกัน
ฮะก็เหมือนกันนั่นแหละ
ใช้ยาแก้ปวดทั้งหมดยาแก้ปวดคือขวดส้มอะพี่
พาราเซตามอลอะ
เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เป็นระยะ300 เมตรโอ้ไม่ยาก ไม่ต้องอ่านหรอกมั้งทำไปน่าจะ <laughs> เดี๋ยวก็ปลด พอมันเหลือน้อยๆ สุดว่าคุณพร้อมสำหรับความท้าทายอ๋อ top 5โอเค เอาว่ายาวๆคืนนี้เช้าๆไปเลย
ลงไหนดีลงไหนดี
ตรงไหนก็ได้พี่ที่พี่ไม่ทิ้งผม ผมเหงาเลยรถไฟเมื่อกี้
รถไฟอะ
ไม่มีปืนมีสองกระบอกมีหน้าไม้กับ M16
เบนซ์หลอกเลยไหม มีคุณแปด
อืม
จะยิงไปอยู่นัดหนึ่ง
ที่หนึ่งบอกกำลังเพลินเลยดูนู่นดูนี่ ถ้าเมื่อกี้ลูกมันเปลี่ยนเองผมว่าผมยิงมันทันนะไอตัวหลังแม่งมาเร็วเกินโดนชาร์จ
ไปเล่นอันนี้มานะพี่หนึ่งนะขอมันต้องรอสักแป๊บก่อน
ดีนะแม่ผมช่วยไว้เรียกไปตัดต้นไม้ผมไม่ต้องเล่นต่อ <laughs> ผม
กลับมาทีไรมักจะเสียสูงพักนึง
ต้องจูนใหม่
การยิง
จูน
การยิงการอะไร
ต้องเข้าไปจูนกล่องมัน
พี่เบนซ์สไลด์เลยพี่แล้วยิงหลังมัน สไลด์แล้ววิ่งไปยิงหลัง
ตัวเองไม่ใช่ดีใจเรามา เดี๋ยวเราไปอีก หวี หวีอยู่ไหน
มาไว้บอยมา
ใครไป
เอาปืนก่อนพี่ เอาปืนทอง เหลือแค่ไม่กี่เหลือไม่กี่เวลเอง
เอา เอาไปทำอะไรยิงก็เหมือนเดิมอะ
อยากได้ปืนทองอ่ะ
จริงไงพัฒนาใช่ไหม
ใครหัวเราะ นะ
แรกๆเรียกอาจารย์อยู่
อาจารย์บอย
อาจารย์บอย
ลูกศิษย์ของเปียก วัดหนองโพ
หนังไม่เห็นมันเลย ไม่
เอ้าก็ดูที่มันดี
ปิดทำไมเนี่ยไม่ได้เปิดแอร์เลย
โอ้ย
เล่นอะไรกัน
เล่นในโดปาร์ค PUBG ครับพี่
บอยไม่อยากเล่นแล้วมันเบื่อแล้วพับจี
มีเมืองใหม่มาพี่บอยเป็นผู้หญิงเต้นลูกสาวพี่มาไหม
อีกปะน่ะ ไป
<laughs> เขาเก่งไม่ไหวเลย
อะไรนะ แต่ก่อนเรามาเล่นแรกๆเราได้เป็นพยาบาลนะเบน
เออเก็บยาใช่ไหม
วิ่งแจกยาเออ ชุบเพื่อนอย่างนั้นน่ะ
ตุบตูดไปบักจุก
<laughs> เอาตรงไหนดีครับ ที่เดิมไหมพี่เอาให้ชินก่อน
ที่อื่นดีกว่าตรงนี้มันดูนี่นะ
ลองลงรถไฟเดี๋ยวพี่พอลงสถานีอ่ะมันก็มีปืนให้เก็บ
มีไอ้ทางรถไฟมีทางรถไฟไปอยู่นะ เนี่ย
ผมว่ารอฟูก่อนเราค่อยขึ้นดีกว่าพี่
สุดท้าย
ดักรถไฟ
สุดท้าย
แถวนี้ปะ
ไปผมว่าก่อน
ไหนลงไหนลง
ลงเมืองลงเมืองก่อนไหมผมว่า
ลงนี้เหรอ สุดสายละเผื่อคนน้อย
ไปวายดีกว่าไหมไปวายไหม
ไม่ ได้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 
เน้นแน่
ไม่น่าน้อย
ๆเออวายวายลืมหมดแล้วแบบนี้มีลงวายได้ปะ
จะไปสามโกดัง
เต็มเลยพี่ลงวายพี่อ่ะ หนึ่งตี้ ตี้เดียว สองสองตี้เดี๋ยวตี้ตี้หนึ่งเนอะ
ลงข้างหลังอะ ตรงไหนข้างหลังเหรอ
ผมมันลงที่เดียวกับผมว่ะพี่
ได้ยินเสียงคนลงข้างๆเมื่อกี้ปะ
หนีมันก่อนดีกว่า แม่เจ้าอด
เสียงใครวิ่ง เสียง
พี่มันลงตรงผมสองตัวแล้วก็เลยตรงแถวแถวพี่เบนซ์ตัวหนึ่งอะสองเอ้ยสองตัวนั่นไง
ใครรักลูกเอเคไปปะ
เฮ้ยอะไรวะ
ยิงทิ้งซะบ่
ก็น่าจะ
อะตรวจพบความล่าช้าของเครือข่ายวะ
ยิงเลยไหม
ใจเย็นดิ หลุดไหมนี่ตัวผมหลุดไหมจุก